เวลาไปร้านนี้เพื่อนๆสั่งเมนูไหนกันบ้างคะบ้านเรานั้นนี่ก็เป็น3เมนูที่ชอบสั่งบ่อยมากอยู่ที่ร้านฉ่ายฮวยโภชนาค่ะเขาจะเป็นภัตตาคารอาหารจีนเก่าแก่ในสุราษฎร์ค่ะตัวเมืองเลยนะคะตรงข้ามกับโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาริมถนนมีป้ายใหญ่โตหาง่ายมากค่ะที่นึกอยากกินอาหารจีนแต่ไม่อยากใช้งบเยอะก็จะสั่ง3เมนูนี้ค่ะเมนูแรกจะเป็นเมนูยำสามกรอบค่ะเขาก็จะใส่เป็นปลาหมึกกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็จะเป็นกระเพาะปลาทอดค่ะยำของทางร้านก็คือมีความหนึบหนึบเหนียวเหนียวทุกคนคือมันแปลกมากไม่ค่อยได้กิน
ส่วน วันนี้เรา ตั้งอยู่ใน ร้านอยู่ วันไหน เมนู ที่ร้าน แล้วน้ำ
texture แบบนี้แต่กินเพลินมากกินแล้วหยุดไม่ได้ที่2จะเป็นผัดห้าสหายไก่ค่ะเขาจะใช้เนื้อไก่แบบทอดกรอบอะทุกคนกำลังพอทานค่ะก็จะผัดมากับเม็ดมะม่วงมีแห้วมีพุทราจีนมีแปะก๊วยนะคะรสชาติก็หวานเค็มแล้วก็หอมเหล้าจีนค่ะเมนูที่3นะคะก็จะเป็นหัวปลาต้มเมนูหัวปลาต้มเผือกของร้านนี้รสชาติต่างจากที่อื่นส่วนใหญ่ที่เคยกินก็จะต้มกับปลาหมึกแห้งนะคะแต่ร้านนี้เขาจะใส่เป็นปลาอูแห้งแทนชาติก็คืออร่อยไปอีกแบบเลยทุกคนอยากให้ได้ไปลองกันดูมากับหม้อไฟแบบนี้มันจะทำให้น้ำซุปมันร้อนตลอดแล้วก็มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวให้ด้วยไหนอยากซดซุปแบบร้อนๆคล่องคอก็คือต้องเมนูนี้คือ3เมนูที่บ้านเราชอบสั่งมาทานชอบทานเมนูไหนกันบ้างคะมาเม้าท์มอยกันได้
จาน หั่นมาขนาด ก็ แล้วก็จะมี หวานเค็ม และเมนู เผือก ซึ่ง รสค่ะ เสิร์ฟ วันไหน และนี่ก็คือ บ้านอื่น